สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังคลิปนี้นะครับ น่าจะเคยมีอาการดังต่อไปนี้ นั่นก็คืออยู่ๆนะครับ คุณมีการเจ็บแปลบที่หน้าอกด้านซ้ายตรงนี้เหมือนมีมีดมาแทงเข้าไปข้างในนะครับ ในขณะที่มีอาการเนี่ยคุณหายใจเข้าไม่ได้ เพราะว่าหายใจเข้าแล้วมันเจ็บมาก ก็เลยต้องกลั้นหายใจหรือบางคนหายใจตื้นๆสั้นๆ แล้วอยู่ๆครับอาการนี้ก็หายไป คราวนี้ครับความกังวลก็เข้ามาทดแทนเลย เฮ้ยเมื่อกี้คืออาการโรคหัวใจหรือเปล่าหรือมันเป็นอาการโรคอื่นๆที่ร่างกายพยายามเตือนเรา แล้วคุณก็ไปหาหมอ หมอก็ตรวจความดัน ตรวจชีพจร ตรวจเลือดดูค่าตับค่าไตเบาหวานไขมันไทรอยด์ ก็ไม่เจออะไร ตรวจเอ็กซเรย์ปอดหัวใจ ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็ปกติ แล้วบางคนไปไกลถึงขั้น ตรวจเอ็กโคคาร์ดิโอแกรมหรืออัลตราซาวด์หัวใจก็ปกติทุกอย่าง คราวนี้ครับคุณก็งง เฮ้ยมันเป็นอะไรกันแน่ ไม่รู้ว่ามันคือโรคอะไร หมอบางคนก็ไม่รู้จักโรคนี้นะครับ ก็เลยบอกว่าคุณอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอ คุณนอนน้อยหรือเปล่า คุณโหมงานหนักหรือเปล่า พักผ่อนเยอะๆแล้วกัน ดื่มน้ำเยอะๆ มันก็หายไปเองได้นะครับ แต่คุณก็ยังอาจจะไม่พอใจ เฮ้ย มันไม่น่าใช่นะ มันต้องเป็นอย่างอื่นแน่ๆเลย เดี๋ยวต้องตรวจเพิ่ม ดังนั้นวันนี้ครับ ผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวของกลุ่มอาการนี้มาเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรกันแน่ อันตรายไหม ทำไมมันถึงเกิดได้ แล้วจะดูแลตัวเองอย่างไร ที่สำคัญที่สุดนะครับ มันมีอาการของโรคอะไรได้บ้าง ที่แสดงคล้ายๆกันแบบนี้ แล้วเราจะไม่จะต้องแยกมันออกจากกันให้ได้ เพราะว่าการดูแลแต่ละโรคนั้นมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ อาการทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย มันเป็นอาการของโรคโรคหนึ่งที่เรียกว่า Precordial catch syndrome นะครับ Precordial pre แปลว่าก่อนหรืออยู่ข้างหน้านะครับ cordial มาจากคำว่า cordis ที่แปลว่าหัวใจ catch เนี่ยแปลว่าจับหรือโดนหนีบนะครับ syndrome ก็คือกลุ่มอาการโรคนะครับ รวมๆแล้วทั้งหมดก็คือกลุ่มอาการโรคที่อยู่ๆด้านหน้าของหัวใจเนี่ยมันเกิดอาการเจ็บแปลบเหมือนมีอะไรมาจับนะครับ หรือมันหนีบ นะฮะนี่คือชื่อของโรคโรคนี้ ซึ่งได้มีการค้นพบเมื่อนานมาแล้ว แล้วมีการบรรยายไว้ตั้งแต่ปี 1955 โดยคนคนหนึ่งชื่อว่า Teodoro Antonio Texidor นะครับ แล้วคนสมัยก่อนครับ ใครเจอโรคอะไรก็มักจะเอานามสกุลตัวเองไปแปะอยู่กับโรคโรคนั้นนะครับ ดังนั้นในเมื่อคุณเท็กซิโดเขาเจอเขาเลยตั้งชื่อว่า Texidor Twinge นะครับ Twinge ก็คือการกระตุกนั่นเองนะครับ แล้ว สาเหตุของมันเนี่ย คือเขาเชื่อว่าเกิดจากการที่เส้นประสาทตรงบริเวณข้างซ้ายเนี่ยมันโดนหนีบนะครับ โดนหนีบจากอะไรสักอย่าง เช่น ตรงนี้มันจะมีหัวใจนะครับกับเยื่อหุ้มปอด มันอาจจะมาหนีบโดนมันโดยบังเอิญพอดีแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมา แต่ถามว่าเฮ้ยแล้วมันเป็นข้างขวาไม่ได้เหรอ ไม่ครับ พวกนี้มันเป็นข้างซ้ายนะครับ เหตุผลเพราะอย่างนี้ครับ เขาเชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกับลักษณะของหัวใจ ว่ามันอยู่ยังไงนะครับหัวใจของคนเราเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับแต่ว่าตรงปลายของหัวใจเนี่ยมันจะชี้ไปทางด้านซ้ายดังนั้นถ้าเกิดเปรียบหัวใจเหมือนมือของผมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับชี้ไปทางด้านซ้ายนะครับตรงปลายหัวใจเนี่ยอยู่ตรงบริเวณหัวนมด้านซ้ายพอดีนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะฮะแล้ว เยื่อหุ้มหัวใจเนี่ยจริงๆมันคืออันเดียวกับเยื่อหุ้มปอดนะครับ แล้วพอมันมีร่องนะครับตรงนี้หัวใจนะครับมันจะมีเยื่อหุ้มปอดวิ่งมาทางนี้แล้วพับนิดนึง แล้วก็มาอยู่ตรงหัวใจตรงรอยพับนี่แหละ มันมีเส้นประสาทอยู่แถวนั้นนะครับเขาเชื่อว่าถ้าเกิดว่าไอ้รอยพับเนี่ยมันหนีบโดนเส้นประสาทพอดีเป๊ะเนี่ย มันก็จะเกิดอาการนี้ขึ้นมานะครับส่วนข้างขวาเนื่องจากรอยพับเนี่ยมันไม่ค่อยลึกเท่าข้างซ้ายนะครับโอกาสที่มันจะไปโดนเส้นประสาทเส้นนี้ก็จะน้อยกว่านะครับแต่บางคนก็เชื่อว่าอาจจะเกิดจากการระคายเคืองของเยื่อหุ้มปอดหรือเยื่อหุ้มหัวใจหรือเกิดจากการหดเกร็งตัวแบบเป็นตะคริวของกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านในทรวงอกแล้วไปโดนเส้นประสาทเส้นนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือ เหตุผลที่เขาคิดว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็จะเกิดขึ้นข้างซ้ายนะครับอาการมันมักจะเกิดขึ้นกับคนอายุน้อยครับอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่ในเด็กก็ได้หรือในวัยรุ่นแล้วก็ในผู้ใหญ่ตอนต้นโดยอาการเนี่ยมักจะเป็นเวลาที่คุณไม่ได้ทำอะไร นะครับอยู่เฉยๆนี่แหละแต่มันมักจะเป็นกับคนที่เขานั่งทำอย่างนี้ครับ นั่งหลังงอ แล้วเรานั่งหลังงออย่างนี้ทำไมครับ เดี๋ยวนี้ก็เรานั่งเล่นมือถือครับเรานั่งเล่นมือถืออย่างนี้อย่างนี้อยู่ๆเจ็บแป๊บขึ้นมาเลยต้องโอ้โหต้องเด้งตัวขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะเกิดแบบนั้นได้หรืออีกกรณีนึงก็คือคุณยืนอยู่เฉยๆแต่อาจจะเป็นยืนแล้วก็อย่างเงี้ยโน้มตัวมาข้างหน้าหลังงอ คอตกนะครับเล่นอะไรสักอย่างอยู่มือถือหรือนั่งในรถไฟฟ้าอุ๊ยเจ็บแป๊บขึ้นมาเลยนะครับนั่นแหละมันมักจะเป็นตอนนั้นซึ่งจะแตกต่างจากโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดกับโรคที่หลอดเลือดของหัวใจมันมีการอุดตันนะครับโรคพวกนั้นเนี่ยมักจะ เป็นตอนที่คุณออกแรงเช่นคุณเดินขึ้นบันไดคุณไปวิ่งคุณออกกำลังกายนะครับหรือคุณกินอาหารเสร็จใหม่ๆพวกเนี้ย ก็จะเป็นทางด้านของกลุ่มกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด แต่ Precordial catch syndrome เนี่ยคุณไม่ได้ทำอะไรมันไม่มีความสัมพันธ์กับมื้ออาหารมันไม่ได้มีความสัมพันธ์กับความเจ็บป่วยอะไรทั้งสิ้นนะครับอยู่ๆมันก็เกิดขึ้นของมันเองนะครับแล้วถ้าเกิดคุณรู้ว่าเหตุผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะการที่เส้นประสาทเนี่ยมันโดนหนีบ คุณจะเข้าใจเลยครับว่ามันไม่เกี่ยวกับอะไรกับโรคหัวใจมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับโรคกรดไหลย้อนมันไม่เกี่ยวอะไรกับการที่คุณพักผ่อนไม่เพียงพอมันไม่เกี่ยวอะไรกับอาหารสักอย่างที่คุณกิน มันไม่เกี่ยวอะไรเลยมันเป็นของมันเองนั่นแหละนะครับ แล้วส่วนหนึ่งที่เขาเชื่อว่ามันเกิดขึ้นในเด็กในผู้ใหญ่ตอนต้นกับวัยรุ่นตรงนี้นะครับเขาเชื่อว่าเชื่อเฉยๆนะเส้นประสาทพวกนี้มันอาจจะยังมีความไว มากๆอยู่นะครับแล้วก็ตรงบริเวณนี้มีการเคลื่อนไหวเยอะเป็นพิเศษก็เลยอาจจะโดนแล้วก็บางคนกำลังเจริญเติบโตด้วยเวลาคนเราเจริญเติบโตเนี่ยมันก็มีอะไรที่ไปโดนตรงบริเวณนั้นได้ง่ายก็คือร่างกายเรากำลังขยายขนาดออกเนี่ยฮะแต่ถ้าเกิดคนที่โตเต็มที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีการขยายออกนะครับดังนั้นเส้นประสาทมันอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นมันไม่มีการขึ้นลงหรือโดนเบียดโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเลยเชื่อว่ามันอาจจะเกิดขึ้นในคนอายุน้อยมากกว่านะครับแต่ตรงนี้เป็นแค่ความเชื่อเพราะว่าหลักฐานจริงๆว่ามันเป็นจากอะไรนั้นยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ 100% ได้นะครับ อันนี้ต้องจำไว้ และโรคนี้นะครับ ไม่อันตรายครับมันหายของมันได้เองเดี๋ยวโตขึ้นมันก็จะหายไปเองไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่โรคหัวใจด้วยไม่ใช่โรคอะไรที่ต้องกังวลนะฮะ การรักษาคุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับเพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะกินยาอะไรนะครับกว่ายาจะออกฤทธิ์อาการมันก็หายไปตั้งนานแล้วนะครับลักษณะพิเศษของอาการนี้นะที่คุณจะต้องทราบเลยก็คือ มันจะเป็นข้างซ้าย นะครับเจ็บแป๊บเหมือนมีมีดมาแทงเป็นตอนคุณอยู่เฉยๆนะครับแล้วถ้าเกิดคุณหายใจเข้าเนี่ยมันจะเป็นมากขึ้นเหตุผลที่หายใจเข้าเป็นมากขึ้นเนี่ยเขาเชื่อว่า เวลาคุณหายใจเข้าปอดมันจะมีลมเข้าไปใช่ไหมมันจะมีการขยายตัวของปอดแล้วที่ผิวของปอดจะมีเยื่อหุ้มปอดถ้าเกิดระหว่างเยื่อหุ้มปอดกับตรงเยื่อหุ้มหัวใจที่มันมีเส้นประสาทอยู่ตรงเนี้ย ปอดมันขยายมันก็เป็นการดึงรั้งไอ้ตรงเส้นประสาทตรงนี้ก็อาจจะเจ็บมากขึ้นได้นะครับเหมือนคนโดนอะไรหนีบแล้วอยู่ๆมีใครไปดึงออกโอ้เจ็บมากไม่ได้คุณต้องรอให้ที่หนีบมันคลายก่อนแล้วค่อยเอาออกเนี่ยประมาณนั้นเลยนะครับ งั้นเวลาหายใจเข้าก็จะเจ็บแป๊บเขาก็เลยหายใจช้าๆตื้นๆนะครับหรือบางคนหายใจเร็วตื้น อย่างเงี้ยหรือบางคนกั้นหายใจก็มีนะครับแล้วสักพักมันก็หายไปเองใช้เวลาไม่กี่วินาทีนะครับถึงหลักเป็นนาทีก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเกิน 2-3 นาทีมันจะต้องหายแล้วนะครับ เนี่ยอาการของมันแต่ในบางคนที่มีความวิตกกังวลมีโรคแพนิคอยู่แล้ว อาการของโรคแพนิคมันอาจจะกำเริบตอนนั้นครับเช่นอยู่ๆเจ็บแป๊บ ความกังวลมาในหัวเลยเฮ้ยจะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าฉันจะตายไหมมาแล้วครับคราวนี้รู้สึกมือเท้าชาปากชาหน้าชาเริ่มเวียนหัวเริ่มรู้สึกวิงวิงลอยๆเหมือนจะล้มจะเป็นลมนะครับบางคนมีอาการคลื่นไส้ด้วยนะครับ อันนั้นไม่ใช่อาการของโรค Precordial catch นะแต่มันเป็นอาการของโรคแพนิคซึ่งมันแทรกซ้อนเข้ามาเวลาที่คุณรู้สึก ไม่ดีนะครับรู้สึกเฮ้ยนี่มันเป็นโรคอะไรกันแน่กังวลมากๆแล้วโรคมันจะ เกิดโรคแพนิคแทรกซ้อนขึ้นมานะครับดังนั้นเวลาไปหาหมอหมอเขาจะพยายามแยกออกว่าคุณเป็น Precordial catch อย่างเดียวหรือมีอย่างอื่นร่วมด้วยเพราะว่าถ้ามีอย่างอื่นร่วมด้วยเนี่ยบางทีเราต้องคิดถึงเฮ้ยคุณเป็นโรคหัวใจจริงๆหรือเป็นโรคอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะครับอันนี้คืออาการหลักๆของเขานะเป็นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยแต่มักจะเป็นในคนอายุน้อยเป็นตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่ตอนต้นเลยนะครับ อันนี้หลักๆนะดูแลนี่คือไม่ต้องทำอะไรการพักผ่อนก็ทำเหมือนคนทั่วไปมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพักผ่อนน้อยพักผ่อนเยอะไม่ได้เกี่ยวกับมื้ออาหารไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยนะครับพวกนี้หายได้เองนะฮะ แต่ สิ่งที่คุณต้องทราบนะครับคือโรคอื่นๆที่อาการคล้ายกันครับ ตรงนี้สำคัญแล้วว่าเราจะแยกจากโรคอื่นๆยังไงได้บ้างนะ โรค Precordial catch syndrome เนี่ยทุกอย่างที่เราตรวจต้องปกติหมด นะครับ หมอเข้ามาตรวจร่างกายเอ๊ะเจ็บตรงนี้ใช่ไหมกดไม่เจ็บหายใจเข้าไม่เจ็บบิดไปบิดมาไม่เจ็บเอาหูฟังมาฟังเสียงก็ปกติดีตรวจเลือดตรวจทุกอย่างปกติดีนะครับเขาก็จะบอกว่าอันนี้น่าจะเป็น Precordial catch syndrome ซึ่งหมอบางคนไม่รู้จักโรคนี้นะผมก็เลยจะแนะนำให้น้องๆที่ไม่เคยเจอโรคนี้มาก่อนรู้จักนะครับ ถ้าทุกอย่างตรวจแล้วปกติแล้วมันเป็นเหมือนที่เล่าไปเนี้ย เป็นตอนอยู่เฉยๆเจ็บแป๊บจี๊ดขึ้นมาแล้วอยู่ๆมันหายของมันไปได้เองนะก็โรคนี้นี่แหละนะครับแต่เขาต้องแยกจากโรคอื่นเช่น มันจะมีโรคหนึ่งก็คือกระดูกซี่โครงอ่อนอักเสบที่เรียกว่า costochondritis นะครับพวกนี้เนี่ย เนื่องจากมันมีการอักเสบที่ต่อเนื่องการไปกดโดนมันจะเจ็บสมมุติคุณมีเจ็บแป๊บตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย ถ้าคุณกดลงไปแล้วมันเจ็บนะ อันนี้ไม่ใช่ Precordial catch มันจะเป็นโรค costochondritis นะครับแล้ว costochondritis หรือกระดูกอ่อนมันอักเสบเนี่ยเกิดขึ้นข้างไหนก็ได้นะข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่างได้หมดเลย แต่ Precordial catch เนี่ยจะเกิดด้านซ้ายตรงนี้ นะด้านซ้ายข้างล่างด้วยไม่ใช่ด้านซ้ายข้างบนต้องเกิดตรงนี้เท่านั้น ข้างๆไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้มันต้องตรงนี้เท่านั้นนะครับ แต่ costochondritis เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเนี่ยสองข้างเนี่ยข้างใดข้างหนึ่งก็ได้หรือเป็นทั้งคู่เลยก็ได้ไปกดโดนมันก็จะเจ็บนะครับแล้วคนพวกนี้มักจะมีประวัติว่าไปโดนอะไรกระแทกหรือว่ายกของหนักๆหรือไปทำอะไรผิดท่ามาตรงนี้มันเจ็บข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับแล้วกดลงไปก็จะเจ็บ คนพวกนี้ก็จะเป็นกระดูกอ่อนมันอักเสบได้นะครับแต่กระดูกอ่อนอักเสบมันไม่ได้มีแค่โรคนี้โรคเดียวนะครับมันอาจจะเป็นโรคกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มภูมิต่อต้านตัวเองนะครับ เราจะเรียกว่าโรค polychondritis พวกนี้เป็นภูมิต่อต้านกระดูกอ่อนซึ่งมันอาจจะมีกระดูกอ่อนตรงนี้อักเสบกระดูกอ่อนของ สายเสียงอักเสบหรือกระดูกอ่อนตรงหูอักเสบหรือตรงจมูกอักเสบก็ได้นะซึ่งอันนั้นเป็นกลุ่มโรคอีกอันหนึ่งซึ่งหมอเขาจะต้องเป็นคนบอกเราเองว่าใช่โรคนั้นหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ costochondritis ที่เป็นเฉพาะตรงหน้าอกอย่างเดียวถ้ามันเป็นโรคกดแล้วเจ็บตรงหน้าอกอย่างเดียวไม่มีโรคอย่างอื่นนะพวกนี้กินยาแก้ปวดธรรมดาเดี๋ยวมันก็หายไปเองแล้วก็พักงานสักนิดนึงอย่าเพิ่งไปโหมงานหนักแล้วก็อย่าไปยกอะไรหนักๆเพราะไม่งั้นอาจจะทำให้การอักเสบมันไม่หายนะครับ อีกโรคหนึ่งซึ่งเจอได้ตรงบริเวณนี้ก็คืองูสวัสด์ครับ แต่งูสวัสด์เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเห็นมันเป็นตุ่มขึ้นมาตุ่มๆๆขึ้นมาเนี่ยอันนี้ชัดเจนใครๆก็บอกได้ แต่ก่อนที่ตุ่มมันจะขึ้นนะบางคนมีอาการเจ็บแป๊บอยู่ตรงนี้แต่ไม่เห็นตุ่มเจ็บมากเลยแล้วถามว่าหมอรู้ได้ยังไงว่าเป็นโรคนี้นะครับเวลาที่เราตรวจร่างกายเนี่ยคนที่เป็นงูสวัสด์ก่อนตุ่มจะขึ้นนะถ้าคุณเอานิ้วไปลูบตรงนี้ มันจะเจ็บ เจ็บผิดปกติเลย ซึ่งผิวหนังของคุณเวลาลูบเนี่ยมันไม่ควรเจ็บใช่ไหมครับ แต่คนที่มีงูสวัดขึ้นน่ะก่อนที่ตุ่มมันจะมาคุณไปลูบเนี่ยมันแสบอ่ะมันแสบมันเจ็บ อันเนี้ยหมอเขาจะสงสัยแล้วว่าเนี่ยงูสวัดคุณกินยาได้เลยคุณไม่ต้องรออะไรเลยนะครับ แล้วมันไม่มีวิธีในการตรวจยืนยันนะ จนกว่าตุ่มมันจะขึ้นถึงจะยืนยันได้ ถ้าตุ่มยังไม่ขึ้น แล้วอยู่คุณเป็นแล้วไปลูบแล้วมันเจ็บแสบมากเนี้ย และยิ่งถ้าเกิดคุณเคยมีประวัติงูสวัดมาก่อนนะครับ ใช่ครับนั่นแหละงูสวัดกินยาเลยทันทีตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งยาก็ผมก็เคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ก็ลองไปหากันดูนะครับ เช่นยาอะไซโคลเวีย ยาวาลอะไซโคลเวียพวกนี้เป็นต้นครับ อ่ะ นี่คือ 3 อย่างที่เจอได้ ต่อมาบางคนมีนี่ครับ เป็นเยื่อหุ้มปอดอักเสบ นะครับเพื่อเยื่อหุ้มปอดมันจะอักเสบตรงนี้ก็ได้ มันก็จะเจ็บแปลบ เวลาหายใจเข้าคุณก็เจ็บ แต่อาการพิเศษของเยื่อหุ้มปอดอักเสบก็คือ มันจะไม่ได้หายทันทีครับ มันไม่ใช่ไม่กี่วิหรือไม่กี่นาทีก็หาย ไอเนี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ยาวๆเลย หายใจเข้าทีไรก็เจ็บนะครับ เป็นนานๆเลย ซึ่งการที่เยื่อหุ้มปอดพวกนี้มันอักเสบได้นะครับ มันมีเหตุผล เช่น คุณเพิ่งจะหายจากการติดเชื้อไวรัส หรือคุณกำลังติดเชื้อไวรัส เป็นโควิด เป็นไข้หวัดใหญ่ เป็นหวัดอย่างอื่น ก็จะมีอาการเยื่อหุ้มปอดอักเสบพวกนี้ได้นะครับ หรือติดแบคทีเรียอะไรเข้าไปก็อักเสบได้นะ แต่ถ้าเกิดคนไหนมีอาการอย่างเงี้ยเจ็บแล้วมีไข้ร่วมด้วยนะ คุณไปโรงพยาบาลทันทีครับ ไม่ต้องคิดแล้วว่ามันเป็นโรคอะไร ถ้ามีไข้เมื่อไหร่แล้วมีอาการเจ็บหน้าอกนะ นั่นไม่ปกติ อันนั้นอันตราย เพราะมันอาจจะมีโรคที่มีหนองอยู่ในเยื่อหุ้มปอดนะครับ หรือบางคนเนี่ยมีอะไรอันตรายกว่านั้นนะ เยื่อหุ้มปอดมันก็จะมีกรณีหนึ่งก็คือ มีลิ่มเลือดไปอุดตรงหลอดเลือดของปอดทำให้เนื้อปอดตรงนั้นมันเริ่มตาย นะครับพอมันเริ่มตายเนี่ย เยื่อหุ้มปอดตรงนั้นเนี่ยมันก็จะขาดเลือดนะครับพอขาดเลือดมีอาการเจ็บขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งพวกนี้อาการมันจะไม่เป็นแบบวินาทีหรือนาที มันจะเป็นต่อเนื่องยาวๆเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีอาการเจ็บแปลบที่หน้าอกด้านซ้าย แล้วมีอาการอื่นร่วมด้วยนะ เช่นมีไข้อยู่มันเหมือนจะเป็นลมหายใจแล้วเหนื่อยมากๆอย่างเงี้ยไปหาหมอนะครับ อาการ Precordial catch มันจะต้องเป็นตรงนี้ ไม่มีการร้าวไปข้างหลังไปซ้ายไปขวาไปทางไหนไม่มีนะมันจะมีแค่ตรงนี้แล้วเป็น หลักวินาทีถึงหลักนาทีเท่านั้น ถ้านานกว่านั้นคุณต้องไปหาหมอเสมอนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ ซึ่งเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบเนี่ยมันไม่เป็นข้างซ้ายนะมันมักจะเป็นตรงกลางนะครับ มันมักจะเป็นตรงกลาง แล้วมันเกิดขึ้นจากไวรัสก็ได้ หรือจากวัณโรคก็ได้ หรือจากแบคทีเรียตัวอื่นก็ได้นะครับ อาการของมันเนี่ยก็คืออาการ เจ็บเจ็บมากเลย คุณหายใจเข้าแล้วเจ็บ โดยเฉพาะเวลาที่คุณนอนราบลงเนี่ย นอนราบลงเนี่ยมันจะยิ่งเจ็บมากเลย แต่ถ้าเกิดคุณนั่งขึ้นมาหรือคุณโน้มตัวมาข้างหน้านิดนึงอาการ เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบเนี่ยมันมักจะดีขึ้นทุเลาได้นะครับ แต่บางคนก็จะมีไข้ร่วมด้วยในกรณีนี้นะดังนั้น keyword ของมันก็คือถ้าเกิดอาการเจ็บของคุณมันไม่หายอ่ะมันเป็นต่อเนื่องยาวๆไอ้เงี้ยคือไม่ใช่โรค Precordial catch ละมันเป็นโรคอย่างอื่นที่คุณจะต้องไปหานะครับว่าเป็นอะไรกันแน่นะครับ ต่อมามีอีกอย่างหนึ่งก็คือ กรดไหลย้อนแล้วบางคนเนี่ยกรดไหลย้อนปกติมันก็จะมีอาการแค่แน่นหน้าอกแสบหน้าอกเฉยๆซึ่งมันจะแสบข้างในลึกๆแน่นข้างในลึกๆหรือบางคนมีอาการหายใจเหนื่อยมันจะไม่ใช่เจ็บแปลบข้างซ้ายนะครับแต่มันจะมีบางคนที่มีอาการพิเศษที่อาจจะคล้ายๆอาการเจ็บแปลบข้างซ้ายได้ก็คืออาการที่หูรูดที่มันอยู่ระหว่างกระเพาะกับหลอดอาหารเกิดการหดเกร็งขึ้นมาทันทีเหมือนเป็นตะคริวอะ แบบนี้เขาเรียกว่า spasm ครับเขาจะเรียกว่า esophageal spasm หดเกร็งขึ้นมาทันที คนพวกนี้มันก็อยู่จะแน่นข้างในลึกๆนะครับแน่นแบบ ไม่ได้ทำอะไรอยู่ๆก็แน่นแน่นมากๆเลยแล้วมันก็คลายออกมาเองซึ่งพวกนี้มักจะสัมพันธ์กับมื้ออาหารนะครับเพราะว่าถ้ามีกรดไหลย้อนแล้วมันมาโดนตรงบริเวณหลอดอาหารที่มันไวมากๆจริงมันก็เหมือนคุณเอาเข็มไปแทงโดนอะไรสักโอ้โหคุณต้องหนีอ่ะไอหลอดอาหารก็เหมือนกันมีอะไรมาโดนมันนิดนึงโอ้ไม่ได้กรดมันอันตรายมันขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้พอไปโดนมันปุ๊บมันก็หดเกร็งไม่ให้กรดผ่านไปได้คุณก็มีอาการแบบนั้นขึ้นมานะครับแต่พวกนี้ส่วนใหญ่มันจะแน่นตรงกลางนะครับแป๊บนึงแต่บางคนก็ไปแน่นข้างซ้ายเหมือนกันนะฮะเพราะหูรูดตรงเนี้ย นะครับมันลงไปข้างซ้ายกระเพาะเราอยู่ด้านซ้ายมันก็อาจจะมีอาการแน่นตรงนั้นก็ได้นะครับนั้นอันนี้ก็ต้องดูว่ามันสัมพันธ์กับมื้ออาหารไหมนะถ้าสัมพันธ์ก็มีโอกาสจะเป็นโรคนี้มากกว่านะครับเพราะว่าโรค Precordial catch นั้นมันไม่สัมพันธ์กับอะไรสักอย่างเลยนะเป็นของมันเองนะครับ โรคต่อมาที่ต้องรู้ก็คือกลุ่มอาการของโรคหัวใจที่อันตรายละซึ่งผมเคยเล่าไปหลายรอบแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งโรคแรกนะครับคือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับโรคนี้จะมีอาการเหมือนมีของหนักมาทับตรงกลางหน้าอกเหมือนมีช้างขึ้นมายืนบนหน้าอกเราเหยียบตรงนี้มันจะแน่นตรงนี้มากๆนะครับแล้วอาการของเขาเนี่ยก็จะมีอาการแน่นร้าวไปตามบริเวณต่างๆเช่นร้าวไปแขนข้างซ้ายร้าวไปคอร้าวไปกรามร้าวไปข้างหลังนะหนักๆนะครับแล้วอาการของเขาเนี่ยไม่ใช่มีแค่แน่นอย่างเดียวแต่จะมีอาการเหงื่อแตกนะครับรู้สึกใจไม่ดีแล้วนะฮะพวกเนี้ย รีบไปหาหมอมันไม่ใช่ Precordial catch นะครับ Precordial catch อย่าลืมมันอยู่ข้างซ้ายอันนี้อยู่ตรงกลางหนักๆนะฮะมีอาการเจ็บร้าวไปตามที่ต่างๆได้มีเหงื่อออกได้นะครับแล้วก็มักจะเป็นตอนที่คุณทำอะไรสักอย่างอยู่เช่นออกแรง นะครับหรือบางทีหลังอาหารมื้อใหญ่ก็จะเป็นได้นะครับนี้ต้องไปหาหมอแน่ๆและโรคที่อันตรายที่สุด ในบรรดาทั้งหมดแล้วคุณต้องรู้ให้ได้แล้วต้องเข้าใจด้วยมันคืออะไรเพราะมันไม่มีวิธีรักษาคุณต้องรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด นั่นก็คือโรคที่เรียกว่า aortic dissection อันนี้คือหลอดเลือดแดงใหญ่ที่อยู่ในทรวงอกเรามันฉีกขาดนะครับ จะเกิดขึ้นในคนที่มีโรคความดันโลหิตสูงหรือคนที่มีความผิดปกติของหลอดเลือดจากเหตุผลอะไรต่างๆนานาเช่นโรคภูมิต่อต้านตัวเองโรคซิฟิลิสที่มันกัดหลอดเลือดนะครับหรือบางคนเป็นวัณโรคเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเกิดขึ้นได้ อาการของหลอดเลือดฉีกนะครับ เหมือนชื่อมันนะครับคุณจะรู้สึกเหมือนอกคุณโดนฉีกออกอย่างรุนแรงมันจะเป็นการเจ็บมากที่สุดในชีวิต แล้วอาการเจ็บเนี่ยมันจะทะลุไปถึงหลังเลยตรงกลางมันเจ็บมากๆเลย แล้วพวกนี้นะครับต้องบอกว่า การรักษาเนี่ยยากมาก มันต้องเจอหมอที่เขาเชี่ยวชาญในการผ่าตัดจริงๆ แล้วต่อให้เจอหมอที่เขาเชี่ยวชาญผ่าตัดจริงๆนะครับ ก็ไม่ได้รอดทุกคนนะฮะ แล้วโรคนี้ไม่มีวิธีในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นใดๆทั้งสิ้น ทำได้อย่างเดียวคือรีบนำส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นนะครับ หลายคนเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที เพราะว่าพอหลอดเลือดมันปริฉีกเนี่ย ถ้ามันฉีกขาดออกมาเลย อันนี้จบแล้วครับ เลือดออกเต็มเลย ก็เสียชีวิต 100% นะครับ แต่ถ้ามันแค่ปริยังไม่ขาดอย่างเงี้ย อันนี้ถ้าไปถึงมือหมอแล้วเขาตรวจเจอแล้วมีหมอผ่าตัดตรงนั้นพอดีเนี่ยอาจจะรอดนะครับ Aortic dissection อาการเป็นอย่างเงี้ยเหมือนคุณโดนฉีกหน้าอก เจ็บร้าวไปหลัง ไปหาหมอเลย ไม่ต้องสนใจว่ามันคืออาการอะไรแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมหวังว่าหลายคนนะครับที่เข้ามาฟังคลิปนี้จนจบก็จะทราบดีว่าอาการ Precordial catch อย่าลืมนะครับ มันเป็นอาการที่เจ็บด้านซ้าย แปลบเหมือนมีดแทงนะครับ มักจะเป็นตอนคุณนั่งเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไร แต่ส่วนใหญ่จะนั่งหลังงอแบบนี้ แล้วตอนเป็นก็จะหายใจเข้าลำบากเพราะมันเจ็บนะครับ แต่ก็จะเป็นอยู่ไม่กี่วินาทีจนถึงหลักนาที แล้วมันก็จะหายไปเอง ตรวจทุกอย่างจะปกติหมด คุณจะไม่มีโรคอะไรที่เป็นปัญหา บอกว่านี่มันเกิดจากโรคแปลกๆอะไรเลยนะครับ คุณจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แต่บางคนอาจจะมีแพนิคร่วมด้วยได้นะครับ แล้วก็โรคอื่นๆที่วันนี้เราเล่าไปนะครับ ก็ตั้งแต่ซี่โครงอักเสบกดแล้วเจ็บใช่ไหมครับ ถ้าเป็นงูสวัดตอนระยะแรกเริ่มเนี่ยลูบแล้วมันอาจจะแสบๆได้นะฮะ ถ้าเกิดเป็นโรคอะไรที่มันไม่หายเป็นนานๆ เยื่อหุ้มปอดอักเสบเป็นนานๆ ไม่ใช่หลักนาที แล้วมันเป็นไม่ยอมหาย อันนี้ก็ต้องไปตรวจนะครับ หรือมีอาการหนักตรงกลาง มีเหงื่อออกร่วมด้วยนะครับ ไปตรวจนะฮะ หรือคนไหนที่ตัวเองมีอายุเยอะแล้วเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรคุณไปตรวจเสมอ เพราะว่าโรค Precordial catch เนี่ยมันไม่เกิดในคนอายุเยอะนะครับ ถ้ามันจะเกิดก็ต้องเป็นกรณีพิเศษมากๆจริงๆ ซึ่งแบบนั้นเนี่ยจะต้องไปตรวจหาให้ได้ก่อนว่าไม่มีโรคอื่นแน่ๆนะครับ ถึงจะมาบอกว่าเป็นโรคนี้นะครับ โอเค วันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ